เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเขียวเหนียวซับนะครับ โอ้ทำงานถึงไหนแล้วเนี่ย ก็ เสียงปั๊มมันร้องนะแวบๆเลย ที่กัดบ้านประทุมไหนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ ดูการทำงานของเจ้า เขียวเหนียวซับนะครับ จานวาล์ว มาจากการ เมื่อวานเนี่ยที่จารพัฒน์เนี่ยโคตรร้อนนะครับ วันนี้ก็ร้อนแต่เช้าเลย บรรยากาศเนี่ย ไม่มีแผ่วเลยนะ โอ้ อะไร เมื่อวานนี้ก็ บ้าน พอตึงทางไหนนะครับมีคนนอนตายนะครับ ก็ คนแก่อายุประมาณหกสิบกว่าๆแล้วแหละ มันร้อนจริง เออช่วงเช้าๆอย่างนี้เนี่ยลมมามันก็เย็นอยู่ แต่ประมาณสี่โมงขึ้นไปนี่ ลมร้อนเลยทีนี้ ไหนไอ้ไอ้นู่น ลูกเคยแต่อิดนะ ได้มาวะ คอนี่ก็หลวมมากแล้วเนี่ย ก็งานมีก็ทำไปก่อน แล้วค่อย ซ่อมก็น่าจะ เป็นหมื่นนะแค่คออ่ะ งานนี่หน้าร้อนอย่างนี้เนี่ย ทำงานลำบากครับ เหนื่อยทั้งแดด ร้อน ช่วงแปดเอ้ยช่วง สิบโมงขึ้นไปนี่ก็โอ้โหพากันเข้าร่มแล้ว มันร้อนแล้วก็ เป็นไม่ได้ เราไม่ได้ถ่ายเจ้าเขียวในสามวันนะครับ เราหมดแต่ไป ห้อง โลกว่าง แถวจารพัฒ สีขอนะครับ ไปโน่นก็สามวัน ตรงนี้นี่น่าจะโจทย์ทั้งสองคันนะ เพราะว่า หมดงานเราทำ เร็วเกิน เลยงาน มาไม่ทัน อืมเต็มเลยลม อืม เต็มเลยช่วงนี้ เมื่อวันก่อนนี้เราก็มาทำ ล่อง ผูกคานนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เริ่มเทคานเสร็จก็ ให้จานวาวมา ตักดินเข้าคาน <laughs> โอ้ไม่ร้อนบ่
สุกอยู่แล้วครับ
<laughs> นี่ช่วงเช้าๆนี่ยังร้อนขนาดนี้
ครับ
ถ้าประมาณสักห้าโมง ถึงประมาณบ่าย สี่โมงนี่โอ้โห
ทำทำกันสามสี่คนเองลุงตีแบบเนี่ย
เผาเลย เออ
ทีแล้วนะ <laughs> นี่เหลือคนงานแค่นี้เนี่ยนี่เกือบตายเหมือนกันเห็นกลางวันเอง
อ๋อ แล้วพวกช่างชุมช่างอะไรหายไปไหนหมด
ครับ
ช่างชุมช่างอะไรหายไปไหนหมด
เลิกแล้วเอาไปทำที่อื่นกันหมดแล้ว
โอ้ ช่างยุทธเหรอ
ทางยุทธก็ไปทำที่อื่นครับทำกับตัวน้อย
อ๋อ อ๋อ
ช่างหยองด้วยเทปูนหายเลย
เออหาย โอ้ยร้อน ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเมื่อกี้นี่ ป๊ายันลืมปิดกล้องนะครับเดินขึ้นมาแล้วก็คุบขับคุบขับ ขึ้นมา ก็ต้อง ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจ้าคันเขียวนี้ต้องจัดระบบน้ำวนแล้วแหละ ทำ ระบบน้ำวนไฟฟ้าวนอีกตัวหนึ่งน่าจะ เย็นอยู่ทีนี้ เหมือนทำเหมือนเจ้าก้านยาวนะ เจ้าก้านยาวเนี่ยทำ เย็นดี ขับทั้งวันเนี่ยความร้อนประมาณหกสิบ หกสิบกว่าๆนะครับ ก็ ช่วงนี้นะระบายความร้อนได้ดีมากเลย อ่าเซฟความร้อนได้เนี่ยโห แต่ถ้าช่วงหน้าเย็นเนี่ยเราก็ปิดไอ้ตัว น้ำวนระบายความร้อนนะ ก็ต้องปิดไว้ มันเย็นมากก็ไม่ดีนะ ช่วงเย็น ก็ตามปกติของมันก็นี่แหละครับแต่ช่วงนี้นี่อากาศร้อนเกิน ความร้อนเลยขึ้นสูงเป็นพิเศษ ก็ต้อง ทำบ้างพักบ้างนะครับ เราจะทำตลอดยี่ แปดชั่วโมงเต็มเลยเนี่ยจะไม่ได้นะครับ ไม่มีใครเคยทำได้แปดชั่วโมงเต็มหรอก ต้องมีหยุดบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ถ้าช่วงนี้จริงๆนะ แปดชั่วโมงเต็ม บึ้บเลย ไม่มีหยุดไม่มีอะไรเลย แต่ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราต้อง save ตัวเองด้วย save รถด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ